คือจริงๆเนี่ยต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้นี่แอบแบบว่าทดลองไปเพราะว่าได้ยินตัวนี้มานานแต่วันนี้เพิ่งมีโอกาสได้ทานด้วยตัวเองเพราะว่าเหมือนช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่ใช่ไหมคะแล้วก็นี่ก็แบบเป็นภูมิแพ้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเสียงมันก็จะเปลี่ยนนิดนึง
อือหือ ครับ
แล้วเมื่อกี้ก็เลยทำไป2 เม็ด
ครับ
ง่ายจริงๆค่ะแล้วตอนนี้เวลาผ่านมาสักพักรู้สึกถึงแบบ
ครับ
มีเหมือนแบบเหมือนกลิ่นอโรมาบางๆอะไรออกมาซึ่งมันมาจากอันนี้เหรอคะ
อืมอืมอืม เป็นเราเรียกพี่เรียกว่าเป็น character ที่พิเศษมากๆของสารวิตามิน U complex นะครับเพราะสารนี้เนี่ยเราเรียกว่าเราเป็นออร์แกนิกนะครับแล้วก็สกัดจากเขาเรียกว่าเป็นผักออร์แกนิกตระกูลที่พี่ยอดนำเรียนไปแล้วแล้วก็มันเป็นกลิ่นเฉพาะของเราเรียกว่าของวิตามิน
ค่ะ
U ของเรา
อืม
นะครับซึ่งสารตัวนี้เราเรียกว่าเป็นระดับ cell matrix ทำเข้าสู่ร่างกายได้อย่างเฉพาะเจาะจงแล้วก็ดูแลสุขภาพได้ระดับเซลล์เราเรียกว่าเป็นเซลล์บำบัดอย่างแท้จริง
ค่ะ คือพอเซลล์บำบัดที่แท้จริงเซลล์ดีก็เลย
ถูกต้อง
สวยและหอม <laughs> ออกมาเองอะไรเงี้ย
ใช่ครับ แล้วก็พอยที่บอกว่าสวยและหอมคือว่านอกจากมันจะช่วยดีท็อกระดับเซลล์ได้เนี่ยเนื่องจากว่าตัววิตามิน
ค่ะ
U complex มันยังมีผลในการเราเรียกว่าทำให้เป็นสารตั้งต้นของการสร้างกลูตาไทโอนธรรมชาติ
ทำให้ผิวสวยด้วย
ผิวสวยเนียนใสออร่าแล้วก็หน้าเด็ก
โอ้โห
ครับ
ครบเลยอันนี้ต้องเหมาทั้งเดือนเลย
ใช่ครับอันนี้ทานง่ายๆครับวันละ 1-3 แคปซูลหลังอาหารทานง่ายๆใช่
ง่ายๆใช่ไหมคะ แค่นั้นเอง 1 ถึง 3แคปซูลขึ้นอยู่กับอะไรคะสมมติใครควรจะทาน1แคปซูลใครควรจะทาน3แคปซูลเอาอะไรมาเป็นตัววัด
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์เนาะนะครับเช่นถ้าวัตถุประสงค์ของเราเราต้องการกินเพื่อดูแลสุขภาพเช่นร่างกายรู้สึกว่าตอนนี้โอ้โหเราทำงานหนักเรารู้สึกว่าเราอากาศต่างๆเริ่มไม่ค่อยดี
ค่ะ อืม เหมือนช่วงนี้ที่นี่แบบวีคมากเลย
ใช่เราทานเหมือนเราเติมวัคซีนให้ร่างกายเราก็กินวันละ1แคปซูลเพียงพอ
อ่อนแอ ค่ะ
แต่ในบางกลุ่มเช่นคนไข้หรือคนที่มีปัญหาสุขภาพ
อืม
เช่นนะครับมีปัญหากรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนยอดฮิตมากตอนนี้
เนาะหลายคนบอกอะไรก็ไหลย้อนไหลย้อนนะครับมันคืออะไรก็มันก็เป็นเรื่องของอาการหนึ่งเนาะ
อืม
ซึ่งคนทำงานส่วนใหญ่เป็นกันเยอะ
ค่ะ
นะครับประเด็นก็คือถ้าเรามีสภาวะพิเศษ
อืม
เช่นเป็นกรดไหลย้อนนะครับหรือมีปัญหาของโรคต่างๆเหล่านี้
อ่าคือพอมาถึงเรื่องนี้ดีเลยค่ะพี่ยอดคือนี่อยากทราบเหมือนกันนะคะเพราะนี่เชื่อว่าหลายๆคนอาจจะแบบเป็นโรคนู้นโรคนี้หรือว่าคนที่เราอยากเราเป็นห่วงเขาอยากเอาให้เขาทานอะไรเงี้ยนอกจากกรดไหลย้อนแล้วค่ะโรคยอดฮิตของเมืองไทยที่ไม่พูดไม่ได้ที่ว่าพวกเบาหวานความดันหลอดเลือดตีบตันหรืออะไรพวกเนี้ยค่ะได้ไหม
ครับ ที่เราเรียกว่าโรคกลุ่มนี้เป็นโรคของเขาเรียกว่าคนที่เขาเรียกเป็นไปตามสถิติเลยเนาะ
อ่าใช่
คนไทยปัจจุบันนะครับโรคที่เป็น top 5 1มะเร็ง
มะเร็งค่ะ
2หลอดเลือดตีบนะครับ3เบาหวานความดันนะครับแล้วก็โรคหัวใจและ4ก็คือโรคเราเรียกโรคของคนทำงานนะครับเรื่องเช่นนอนไม่หลับโรคกระดูก
ค่ะ อ่า
แล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนก็เป็น top 5ของประเทศเรา
โรคชุด
โรคชุดมาเป็นชุดซึ่งก็มักจะมากับสำหรับพี่ยอดเนี่ยเรียกว่า
มันคือโรคชุด ค่ะ
โรคของคนรวย นะครับเช่นเลยครับคนรวยชอบกินอาหารจีนชอบกินอะไรที่มันๆชอบกินอะไรที่เลยครับเป็นเหมือนกับเป็นอาหารจานพิเศษจะนำมาซึ่งอาการป่วยด้วยโรคเหล่านี้
อืมอืม อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ซึ่งคำถามน้องแนนนี่ดีมากก็คือว่าโดยสารสิทธิบัตรใน GRX เนี่ย
ค่ะ
เราเรียกว่าเราตอบโจทย์ทุกโรคดูแลได้ทุกส่วนดูแลได้ทุกรูปแบบเพราะใน GRX มีทั้งวิตามิน U complex
ค่ะ
และนะครับมีเราเรียกว่า Qmatic Complex สารเหล่านี้เนี่ยเราเรียกว่าเหมือนกับเป็นสารตั้งต้นในการสร้างเซลล์สดทำให้ร่างกายเนี่ยเราว่าช่วยในการย้อนเวลาย้อนวัย แล้วก็โดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเช่นกลุ่มของหลอดเลือดตีบนะครับกลุ่มของคนที่มีปัญหาความดันนะครับกลุ่มในส่วนของที่มีปัญหาเรื่องของโรคกระดูกต่างๆเหล่านี้เนี่ยเหมือนกับไปซ่อมแซมในระดับเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยกลับกลายเป็นเหมือนกับเซลล์ที่มีความเป็นหนุ่มเป็นสาวเพิ่มขึ้น
ค่ะ อืม เป็นหนุ่มเป็นสาว
ลดอาการเจ็บอาการปวดต่างๆได้ดีมาก
อ๋อ
นะครับ
ดีมากอย่างนั้นก็คือไม่ต้องกังวลแล้วนะคะไม่ว่าจะเป็นโรคกลุ่มที่พี่พูดมาเนี่ยก็คือไม่มีปัญหากลับดีด้วยซ้ำ
ใช่ ปลอดภัยและเป็นเรียกว่าเป็นคุณประโยชน์
อ๋อเอ๊ะแต่ก่อนนะคะรวมถึงไทรอยด์แล้วก็พวกกลุ่มของแพ้ภูมิตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคะ
ครับ กลุ่มของไทรอยด์ก็เป็น
เพราะอันนี้ก็จะเป็นอีกกลุ่มหนึ่ง
เราเรียกว่าเป็นความผิดปกติของระดับฮอร์โมน
ค่ะ
นะครับซึ่งสารที่พี่ยอดบอกเนี่ยครับตัววิตามิน U complex แล้วก็ตัว Qmatic Complex
ค่ะ
สองสารนี้เนี่ยนะครับโดยเฉพาะ Qmatic จะเข้าไปปรับในเรื่องของสมดุลฮอร์โมน ทำให้ร่างกายของเราเหมือนกับมีการปรับสมดุลใหม่เหมือนกับเรา
อืม
reset หน้าจอคอมให้คอมพิวเตอร์ของเรา active กลับมาใหม่
กดปุ่ม reset ใหม่เลยอะไรอย่างนี้
เราเรียกว่าทำให้ชีวิตของเราเนี่ยกลับมา restart ใหม่
อ๋อเป็นหนุ่มเป็นสาวใหม่อย่างนั้นคนที่เป็นวัยทองก็ได้ด้วยใช่ไหมคะ
จริงๆวัยทองเป็นกลุ่มเป้าหมายหลักของตัวสารสิทธิบัตรนี้ นะครับเพราะว่าวัยทองก็เป็นธรรมชาติครับเราเริ่มพร่องฮอร์โมนผู้ชายฮอร์โมนผู้หญิง
อืม คือเป็นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
อันนี้ก็คือเราสามารถทานเพื่อควบคู่กับการรับประทานยาคุณหมอนะครับทานเพื่อเสริมภูมิต้านทานแล้วก็ช่วยในเรื่องของการปรับระดับฮอร์โมนตามปกติ
ค่ะ จุดเนี้ยแหละลี่ว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่สำคัญมากเลยเพราะว่าหลายๆคนบางคนเขาอาจจะคิดว่าวันนี้เราทานยาแล้วไม่จำเป็นต้องทานอาหารเสริมหรือวันนี้เราทานอาหารเสริมแล้วเนี่ยเราหยุดยาได้
ครับ ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วก็คือเราสามารถควบคู่กันได้มันก็ดีซะอีกใช่ไหม
ใช่ครับ
อืม
คือโจทย์ของพี่ก็คือพี่มองว่าทุกอย่างเนี่ยเรามองเป็นธรรมชาติ
ค่ะ
นะครับในขณะที่ยาคุณหมอเราก็เน้นนะครับทานเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับการที่เราทานในกลุ่มของสารซึ่งพี่เรียกว่าสารสิทธิบัตรกลุ่มนี้เนี่ยเรารับประทานควบคู่นะครับเคียงข้างกับวิตามินหรือว่ายาที่คุณหมอจ่ายนะครับเพื่อทำให้ทุกอย่างเนี่ยเรียกว่าเหมือนกับปรับให้มันเป็นสมดุลที่สุดนะครับไม่จำเป็นต้องไปหยุดยาหมอมากินตัวนี้ตัวเดียวเพราะต้องเรียนตรงว่าสูตรที่ว่าเนี่ยเราเรียกว่าเป็น
อืม
Nutraceutical หรือที่เรารู้จักในนามของโภชนะเภสัช
ค่ะ
นะครับกินอาหารให้เหมือนกับเป็นวิตามินที่บำรุงสุขภาพอย่างแท้จริง
ก็คือกินกันป่วยนั่นเอง
กินกันป่วยแล้วถ้าป่วยแล้วกินได้ไหมก็กินได้
ใช่
เพราะมันก็เหมือนกับเรากินผักที่บอกว่าเป็นกิโล10กิโลแต่อยู่ใน GRX ก็อยู่แค่1แคปซูลเล็กๆครับ
อืม ใช่ค่ะจริงๆจริงๆที่ชอบเรื่อง มากเลยว่าตอนนี้ถึงยุคถึงเวลาแล้วที่เราจะทำทุกอย่างให้ย่อลงเพราะว่าในสมัยก่อนเนี่ยนี่เคยได้ยินมาเหมือนกันเนาะสำหรับบางคนที่บอกว่าทำไมไม่ได้ป่วยซะหน่อยทำไมต้องมานั่งกินยากินวิตามินแต่นี่มองว่าอยากให้ทุกคนเห็นว่ามันเหมือนแบบ
อืม อือฮึ
วันนี้เราก็ต้องทานอาหาร
ใช่
วันนี้เราก็ยังมีอะไรที่เราใส่เข้าไปในร่างกายซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่ามันดีหรือมันไม่ดีต่อร่างกายขนาดไหนเพราะฉะนั้นนะคะการที่ดูแลตัวเองทุกวันในทุกๆมื้อถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
อือฮึ อือฮึ ใช่
อย่างน้อยก็ช่วยชะลอวัยอย่างน้อยก็ช่วยทำให้เราสุขภาพดีแล้วมีแรงที่จะไปทำงานไปสร้างรายได้ให้กับตัวเองแล้วก็อยู่กับคนที่เรารักไปนานๆด้วย
ใช่ครับ อือฮึ อือฮึ ใช่แล้วครับ
เนาะเพราะฉะนั้นสำคัญมากนะคะผมก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่วันนี้ผลิต GRX ออกมานะคะ
ครับ
ก็ดีมากเลยฟังแล้วรู้สึกว่าเดี๋ยวจะต้องเหมาแล้วค่ะที่ตรงนี้เดี๋ยวเอากลับบ้าน
<chuckles>
<laughs> แต่ว่ามีอีกเรื่องค่ะคุณหมอที่ เมื่อกี้แบบทุกอย่างที่พูดมานี่ชอบที่ว้าวหมดเลยอะแต่นี่แอบติดนิดนึงเพราะว่าที่เมื่อกี้บอกแอบแกะทานแล้วใช่ไหมคะมันแกะยากอะทำไมมันดูเหนียวแน่นขนาดนี้คะเพราะว่าอะไรเนี่ยถึงไม่ค่อยออก
อือฮึ จ้ะ อืมอืม ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่อันนี้ก็คุยในแง่ข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าในเชิงของเภสัชตำรับเนี่ย
อืม ค่ะ
สูตรนี้เนี่ย พี่ยอดต้องการที่จะดูแลให้ในแง่ของการออกฤทธิ์ของสารเนี่ยให้ออกฤทธิ์ 100% ที่สุด เพราะสารบางตัวซึ่งอยู่ในนะครับ
อ๋อ
GRX เนี่ยเราเรียกว่าก็มีความไวต่อความชื้นบ้างเราต้องการที่จะ protect ให้สารเนี่ยออกฤทธิ์เหมือนกับเต็มประสิทธิภาพ 100% อาจจะดูแกะยากไปบ้างนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าด้วยความแกะยากนิดนึงก็จะทำให้เราเรียกว่าป้องกันความชื้นได้เต็มร้อย
ก็ป้องกันดีขึ้น อ๋อและนี่คือเหตุผลว่าข้างในถึงมีสายกันความชื้นถึง2ซองด้วยกันซึ่งปกติเคยเห็นแค่ซองเดียว
ใช่ครับ เราดูแลกันเต็มที่อยู่แล้ว
โอ้โหดีมากเลยค่ะนี่
ครับ
บอกเลยนะคะว่าใครได้กระปุกนี้ไปนี่ไม่รู้เรียกว่าจะคุ้มยังไงแล้วอะแล้วแถมราคาก็ดีด้วยอะคือนี่ไม่น่าเชื่อว่าสิทธิบัตรขนาดนี้คุณภาพขนาดนี้แล้วราคา
ครับ
ไม่ถึงพัน
ครับ
คือต้องมีค่ะบอกเลยว่าต้องมีตัวเองก็จะเหมาเหมือนกันค่ะเพราะว่าร่างกายเราสำคัญที่สุดแล้วก็แพงที่สุดเนาะ
ครับ
ยังไงวันนี้ก็ฝาก GRX ไว้กับทุกคนด้วยนะคะบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆแล้วก็ถือว่าเป็นยาไม่ใช่ถือเป็นยาถือว่าเป็นสิ่งสำคัญเป็นอีกหนึ่งไอเทมที่ทุกคนควรจะมีติดบ้านเลยทีเดียวนะคะ
ครับ ใช่ครับ
วันนี้นี่ก็ขอขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ยอดชายมากๆนะคะเภสัชกรยอดชายของเรานะคะที่วันนี้มาให้ความรู้กับพวกเราค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับ ขอบคุณครับยินดีครับขอบคุณครับ